ดารากับการสร้างภาพ แรงวะ
Inner อะ inner คืออะไรอะ
อ่ะ
เราเริ่มทำงานกันบางทีตั้งแต่ตีห้า
ถูกต้องค่ะ
อืม
พี่แล้วถ้าหนูอยากเข้าห้องน้ำอะทำยังไง
อืม
ฉี่ในเต็นท์กูฉี่ในขวดมาแล้ว
ดาราห้ามป่วยห้ามตายจริงไหม
แต่คู่จิ้นอะมีจริงไหม
จูบเป็นยังไงให้ดูเหมือนแบบ เหมือนจริง
เออจริงๆนะ
ๆ แบบมันมีอารมณ์สุดๆ เป็นดารารวยจริงไหม
เออ
ไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิ อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ โอเควันนี้นะคะ จะมาพูดเรื่องดารากับการสร้างภาพ แรงวะ
Inner อะ inner คืออะไรอะ
อ่ะ มีคน ดี เอ็ม มาถามกันมากมายว่าพี่ๆเข้าวงการบันเทิงได้ยังไง
ใช่ ใช่ทำยังไงถ้าอยากเข้าวงการบันเทิงมันเกิดมาจากอะไรล่ะ
ใช่กูมีอันนึงที่ถามว่าพวกพี่คือแบบนิสัยเป็นอย่างนี้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าบางทีแล้วมันคือก็ลายสร้างภาพอะเออหรือว่า
การแสดงอยู่อะไรอย่างนี้
character ที่เราสร้างขึ้นมา อ่ะ เริ่มเลย กูจะถามว่าพวกมึงเริ่มเข้าวงการบันเทิงได้ยังไง
เราประกวดดัชชี่คือเราอะไปส่งแฟนเราประกวดดัชชี่ทีเนี้ยเหมือนกับรูปของเราบังเอิญติดไปกับโมเดลลิ่งเขาก็เลยส่งรูปเราไปเข้าประกวดดัชชี่ด้วย
เดี๋ยว มึงไปส่งเขา มันเขามีรูปมึงได้ยังไง
มันเหมือนไปถ่ายรูปเหมือนเมื่อก่อนอะที่มึงต้องไปสตูดิโอเพื่อถ่ายรูปนึกออกปะมันไม่ได้มีกล้องแบบนี้ที่ถ่ายได้ดีๆแบบนี้ตอนโมเดลลิ่งเขามารับอะเขาเอารูปไปทั้งหมดสรุปรูปกูติดไปกับเขา
อืมเออ เออ
เขาก็เลยส่งกูและแฟนกูประกวดดัชชี่ไปด้วยกัน
แล้วแฟน
เขา
อ๋อ
มึงตกรอบหรือได้
ตกรอบเขาส่งห้าคนกูเป็นคนที่หกกูได้คนเดียว
มึงสกัดดาวรุ่งแฟนตัวเองเหรอ
ใช่ไม่ใช่หรอกนั่นแหละแล้วกูก็เลยประกวดดัชชี่เข้ารอบมาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ได้เข้าวงการบันเทิงค่ะ
อืม อ่าเอาพี่ยีปะคะ
อ่าโมเดลลิ่งเหมือนกันตอนนั้นอยู่กับยิปโซสองคนแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเว้ยมายื่นเหมือนแบบนามบัตรให้พ่อแม่ก็จะชอบสอนว่าแบบถ้ามีคนแปลกหน้ามาคุยด้วยอะ
เออ อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
อย่า
อย่าไปคุยกับเขา
อย่าไปยุ่ง
คุย
นะ
เขา
<laughs> แล้วกูก็เหมือนแบบกลัวๆเขาอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาก็แค่แบบยื่นบัตรมาอะไรเงี้ยก็เลยเอากลับไปให้พ่อแล้วก็เหมือนกับมีการติดต่อทีนี้พอเขาผ่านพ่ออะไรเงี้ยมันก็เลย
อันนั้นคือมึงเจอเขาที่ไหน
สยาม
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 เออทำไมเมื่อก่อนมันชอบเจอที่สยามวะ
ต้องสยาม ยกโก
ไอ้ของมึงของมึง
บอกตรงๆเลยนะ กูเด่นมากที่สยาม
กูเชื่อ
ทุกทุกทุกอาทิตย์ที่กูไปเรียนกูจะต้องแต่งตัวให้ได้โดนถ่ายหนังสือไอซ์กู
กูก็ว่างั้นแหละ
collect เลยนะว่าทุกอาทิตย์อะกูจะได้นามบัตรจากโมเดลลิ่งเยอะแค่ไหน
เชี่ย
กูได้แบบห้าหกใบอย่างนั้นเลยนะ สรุปไม่ได้เป็นดาราเยอะกว่านี้
ไม่กูไม่เคยเลยคือกูเจอคนเดียวคนนั้นเลยอะแล้วตอนนั้นอะคือเขาดูเป็นคนแบบไม่ค่อยน่าไว้ใจจริงๆสรุปว่าเขาอะเป็นผู้จัดการคนแรกของมาริโอเมาเลอร์เว้ย
เออ อ๋อ
อ๋อ รู้พี่ผู้ชาย
เอ อ
อุ้ยมึงโชคดีนะ เป็นที่รู้กันว่าพี่คนนั้นอะในสังกัดจะมีแต่เด็กผู้ชาย
อ่า
อ่ะมาเนี่ยสรุปให้ก็คือถ้าเป็นยุคช่วงพวกเรานะคะ ก็คือสยามคือที่หนึ่งที่ต้องแต่งแต่งตัวโดดเด่นไปและโมเดลลิ่งอ่ะก็จะไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้น
ถูกต้อง
แล้วก็แอบส่งนามบัตรให้เด็ก แล้วเราก็ต้องไป cast ยุคนั้นนี่เราต้องไป cast โฆษณากันเรียกได้ว่าเหมือนเป็นร้อยตัว แล้วจะมีเด็กแข่งกันเป็นสองร้อยกว่าคน
เยอะมากยาก
รอ
เออ
มาก
กันตั้งแต่เช้าจดเย็น
ถูกต้องเราเราเคยรอนานสุดในการ
นะคะ
cast โฆษณาประมาณแปดชั่วโมงอะใช่
แต่ว่ายุคนี้เนี่ยคิดว่า ห้างมันมากขึ้น ตลาดการเจอก็มากขึ้นช่องทางในการที่เขาเจอเราก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นน้องๆที่เริ่มอยากเข้าวงการอ่ะ
ถูกต้อง
พยายามทำ YouTube อย่างนี้ก็ได้เนาะตัว
อืม
เมื่อก่อนอะเรารอโอกาสปัจจุบันอะมันแตกต่างไปคือเราต้องแสวงหาโอกาสสำหรับใครที่อยากเป็นดาราอยากเข้ามามีโอกาสในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยพยายามด้วยตัวของเราอะมากกว่าที่จะแบบรอให้ใครมาให้น้องไปเป็นดาราใหม่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากเตือนน้องๆเลยคือจริงๆในวงการของเรามันมันไม่ได้มีความแบบเฮ้ยเข้าวงการมาแล้วสดใสอะทั้งหมดอะ
เองอ่ะ เออ โอกาสใช่ ใช่ อืม อ่ะ มาด้วยเรื่องต่อที่ความไม่สดใส
มันมีเหมือนกัน
มึงจำเหตุการณ์ละครหรือหนังเรื่องแรกของมึงได้ไหม
อืม เราจำได้
อ่ะ
ตอนนั้นเล่นละครชื่อเรื่องว่าโลกสองใบของนายเดียว
อ่ะมึงอ่ะ
ละครเจ้าแม่จำเป็นแต่อันนั้นโตแล้วเหมือนกันนะ
และไม่ละงานแรก
อืม
เพราะว่า
ที่พีทำในวงการบันเทิงเลยดีกว่า
เป็นเด็ก cast โฆษณาโฆษณาเสร็จปุ๊บก็จะมีพวกแบบถ่ายแฟชั่น
อ๋อ
เอ็ม วีจ้ะ
ของกูเจ้าหนูเทควันโด
จำ
อ่ะ แล้วความลำบากสำหรับตอนนั้นมันเด็กนะเว้ย
การเป็นเด็กมันคือสิ่งที่เราจะต้องเจออะไรที่มันมากกว่าปัจจุบันปัจจุบันเราเลือกงานได้แล้วแต่เมื่อก่อนพวกเราเลือกงานไม่ได้นะมีงานอะไรก็ต้องแบบก็ต้องทำอ่ะนึกออกปะต่อให้มันเป็นการที่ขัดใจเรามากแค่ไหนเราก็ต้องทำต่อให้เราต้องรอนานแค่ไหนเราก็ต้องรอมันคือกฎของการทำงานในวงการบันเทิง
เออ เออ ขอฟังความยากลำบากที่สุดได้ปะซีนที่มึงแบบยังจำได้จนทุกวันนี้อะ
เอาตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะงานแรกที่เราได้เราจำได้ละเราไปถ่ายหนังสือชื่อว่าหนังสือ I Like เว้ย
ไอไล
หุ้ยจำได้
ท์ กูก็เมแคนดี้แมกกาซ
เออพีวก I Like Candy
น
เออ
Ice หรืออะไรอย่างเงี้ยคือจำได้ว่าถ่ายใช้เวลาประมาณเกือบทั้งวันอยู่
เออเออเออ
เออ
ที่ดรีมเวิลด์อะไรไม่รู้ร้อนมากถ่ายกับยิปโซดีใจมากเลยเป็นได้เงินก้อนแรก
เออ
โอ้พันห้า ไม่แต่สำหรับเด็กที่ไม่เคยหาเงินด้วยตัวเองอ่ะมึงมันถือว่า
ใช่มันเยอะนะเว้ย
เฮ้ยมึงมึงได้พันห้ากูคาวาอี้ได้สามพันนะ
แบบ
ขิงอ่ะค่ะ
เฮ้ยแต่คาวาอี้เป็นหนังสือที่แบบถ้าใครได้อยู่ในนั้นมันคือแบบ
น่ารักนะ ใช
ใช่
่
สำหรับเรางานที่รู้สึกว่ายากลำบากที่สุดและทำให้เราเติบโตมาเป็นปายสิตางที่แข็งแกร่งวันนี้คือได้รับให้เล่นละครเรื่องหนึ่งแล้วมันเป็นการทำงานที่หนักหนาสาหัสมากสำหรับคนที่รู้สึกว่าการทำงานในวงการบันเทิงมันอู้สบายเขาบอกเราก่อนว่าโทรมาก่อนว่าเออเดี๋ยววันนี้จะมีมีถ่ายละครแน่นอน
อืม เออ เออ
โทรมาห้าโมงให้ไปถึงกองหกโมงห้ามเลทถ่ายจนถึงหกโมงเช้านัดกองอีกทีเก้าโมงเช้า
โห
เฮ้ย ไอ้เหี้ยก็ไม่ต้องกลับอะดิ
ก็ไม่ได้นอนแล้ว
ใช่แล้วเราก็ทำอยู่งั้นนะสามวันถ่ายศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์มาบอกว่าที่ถ่ายไปทั้งหมดใช้ไม่ได้ค่ะเขาต้องการเปลี่ยนบททั้งหมดให้เราจากที่เล่นบทเนี้ยไปเป็นอีกบทหนึ่งในเรื่องนี้
ทำไมอ่ะแป๊บนึงไงป่ะเอาลูกโป่งที่กำลังจะเข้ามาออกไปหน่อย
ผู้จัดเขาบอกว่าดูหน้าเราอะเหมาะกับ character อีกตัวมากกว่าเราใช่จริงๆสามวันที่ทำงานมันนั้นหนักหน่วงมากเพราะว่าละครใกล้
อ้าว
on มากกูก็เนี่ยแหละไปถ่ายละครเรื่องนี้อีกในบทบาทที่แตกต่างไปเราเคยเจอหนักถึงขั้นว่าถ่ายเสร็จตอนห้าโมงเย็นแล้วบอกเราว่ากลับบ้านได้เราก็กลับบ้านไป สองทุ่มโทรมาบอกว่าให้กลับมาใหม่เพราะว่าลืมถ่ายฉากกลางวันที่ต้อง on air พรุ่งนี้เราก็ต้องกลับมาแล้วตั้งแต่สองทุ่มก็ไม่ถ่ายเราจนถึงเจ็ดโมงเช้าแล้วให้เรานั่งรออยู่อย่างนั้นอะจนถึงเช้า
โอ้โห
ครั้งที่โหดที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เอาแล้วคือแจ้งเขาว่าเออเนี่ยเดี๋ยววันเสาร์อ่ะเราจะบินไปต่างจังหวัดจะบินไปเที่ยวภูเก็ตถ้าเกิดว่ามีซีนไหนที่มีเราอ่ะถ่ายเลยเก็บเลย
อืม
จนถึงวันพฤหัสมาบอกว่าวันเสาร์นี้ถ่ายแล้วเราก็เลื่อนตั๋วไปมาเลื่อนตั๋วไปมาเสียค่าเลื่อนตั๋วเยอะมากจนถึงสุดท้ายวันเสาร์ถ่ายเราหนึ่งฉากแค่เดินมาแล้วนั่งคัดจบหลังจากนั้นกูปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าถ้ากูผ่านอะไรขนาดนี้มาได้กูไปที่ไหนก็ได้แล้วกูก็จะอยู่รอดคือมึงกูไปจอดรถรอหน้าบ้านอย่างเงี้ยคือนัดกองกูเจ็ดโมงกูก็ไปจอดรอไม่มีใครมากองสักคนทุกคนมาสิบเอ็ดโมงทุก
อ่ะ
อ่ะ
คนก็ถามว่าอ่ะเขาไม่รู้กันเหรอว่าเขามากันประมาณนี้
คือตอนนั้นยังไม่มีผู้จัดการป่ะฟิล
ยังไม่มีผู้จัดการดูแลเคยไปนั่งรอตั้งแต่นัดกองสองทุ่มกองมาตีหนึ่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ขนาดนั้นอ่ะนึกออกปะ
คืออย่างนี้นะคะพวกดาราเนี่ยเขาจะได้เงินกันเป็นเป็น
เป็นตอน
เป็นตอน
ตอนเป็นตอน คือในตอนน่ะ ถ้าเกิดมีถ่ายถึงมีคุณแค่ไปยืนต้องเห็นน่ะ ก็นับแล้ว
ใช่
เนี่ยเคยแบบถ่ายถ่ายเสร็จแล้วแล้วไกลมากแล้วด้วยความเด็กแล้วกูก็งองแงอยู่แล้วปัจจุบันสามสิบก็ยังงองแงตอนนั้นงองแงสุดคือเหนื่อยมากแล้วก็กลับมาแล้วเขาก็โทรมาโทษโทษทีฉากนี้ต้องมีเนะยืนอยู่ในนั้นน่ะแล้วกูก็ต้องขับกลับไปอีกสองชั่วโมงอันนั้นจำได้ว่าร้องไห้ตลอดทางเลย
อ่า
ไม่เอาแล้วอ่ะ
แล้วมันเป็นอาชีพที่หลายคนนะชอบคิดว่ามันสบาย
ถูกต้อง
อืม
จริงๆแล้วอะตารางเวลาในการทำงานของเราอะเราเคยเหมือนแบบบอกคนอื่นแล้วคนอื่นช็อกไปเลยเพราะว่าเราเริ่มทำงานกันบางทีตั้งแต่ตีห้า
ถูกต้องค่ะเลทสุดประมาณเจ็ดโมงที่เขาจะนัดนะคะถ้า
อืม อืม
ใช่
เกิดว่าวันนั้นมีเราทั้งวันนะ
ก็คืออ่ะตีห้าเริ่มงานละเสร็จส่วนใหญ่มาตรฐานคือสี่ทุ่มซึ่งพนักงานออฟฟิศทุกคนได้ยินก็จะเหมือนแบบ
สี่ทุ่ม แล้วระหว่างนั้นระหว่างวันเราไม่สามารถออกไปไหนได้รวมถึงบางครั้งมีเราทุกฉากเช่นกันก็รวมแล้วปกติถ้าพนักงานบริษัทจะทำงานแปดชั่วโมงเราทำงานมากกว่าแปดชั่วโมงแน่นอน
มึงเคยรู้สึกว่ามึงเอาชีวิตไปเสี่ยงในละครไหมไหนเล่าประสบการณ์นี้หน่อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่อย
โอ้ยเยอะมากเลยอะสถานที่ที่เราต้องไปสิ่งที่เราต้องทำอะ
อืม
เออ
มันเลือกไม่ได้
มันเป็นสิ่งที่ปกติคนเขาไม่ทำกันในชีวิตยกเว้นแต่คุณจะได้แสดงละครที่แบบอยู่แต่ในพวกแบบตึกหรือออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เหมือนกับบางทีเราเลือกไม่ได้เราต้องไปแบบเข้าป่านี่ก็โหดเพราะ
ซึ่งมันไม่มีไง
ไหนเรียน
โหด
ว่า
เหวยังไง
เพราะว่าเราเคยอ่ะอันแรกเราจำได้กาญจนบุรีเข้าไปลึกมากจนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
เหมือนกัน
และยิ่งคุณเป็นผู้หญิงตอนนั้นคือขึ้นไปแล้วจำได้เลยรถกระบะต้องผ่านลำธารอะ
อืม
เออ
ขึ้นไปบนยอดเขาแล้วก็ถามว่าพี่แล้วถ้าหนูอยากเข้าห้องน้ำอะทำยังไง
อืม
มีสองทางนั่งรถกระบะ <laughs> ลงมาซึ่งใช้เวลาอีกประมาณแบบเกือบครึ่งชั่วโมงเพื่อมาเข้าห้องน้ำ
กับ
ห้องน้ำข้างล่าง
ข้างล่างกับสองฉี่ในเต็นท์
ของเราก็เจอแบบนั้นแบบนั้น
แล้วถ้าปวดอึอ่ะ
อึในเต็นท์
เหมือนกันในเต็นท์
แล้วแล้วจะอึใส่อะไร
ถุงพลาสติก
แล้ว
อย่าเวอร์
จริงๆ
มึงอึในถุงมายัง
กูฉี่ในขวดมาแล้ว
ของเราไม่ในเต็นท์กระดาษลังเอามากั้นให้เขาพูดเลยวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายข้างบนเพราะฉะนั้นอย่าทานเยอะจิบน้ำให้จิบน้ำเท่านั้น
อ่าใช่พยายามกินน้ำ
เพราะว่าไม่งั้น
มีบังคับ
น้อย
ไม่งั้นเราจะฉี่บ่อย
ไม่ให้แดกน้ำด้วยหรอ
จริง จริงมึงเพราะว่าไม่งั้นีเราจะต้องแบบมันลงมาไม่ได้เว้ยคือถึงขั้นถ้าปวดอึอะเราต้องไปในโพรงหญ้าแล้วเขาจะถือกระดาษลัง
ม
แล้วคนที่ต้องรอถือกระดาษลังตอนมึงขี้อะ
ให้เรา ก็เป็นแผนกเสื้อผ้า
เอาครูสงสัยมานานแล้วพวกฉากในน้ำอะที่มันต้องอยู่ในน้ำในโคลนมึงลงไปแล้วแล้วถ้าเกิดมันไม่ผ่านแล้วมึงต้องกลับไปเป็นแห้งใหม่อะทำไงอะ
เราเคยเจอ เขาก็เขาก็ได
เป่าแห้งเป่าแห้ง
เขาไดให้มึงแล้วก็ลงไปใหม่กูเคย
เคยเปียกแห้งเปียกแห้งเยอะแค่ไหน
เป็นไข้ไปเลย
เยอะมาก
กูไปเล่นสไลเดอร์ที่สวนสยามตกน้ำขึ้นมาเล่นสไลเดอร์ตกน้ำขึ้นมา
แห้งอีก เป่าเป่าแห้งก่อน
เป่าแห้งก่อนอยู่
แล้วชุดอะชุดที่มันเปียกไปแล้วเขามีกี่ชุด
เขามีประมาณสองชุดเขาก็จะชุดนึงเป็น
double ใช่
มึงก็ต้องรอแห้งก็เสียเวลาเป่าแห้งอีก
เขาก็จะใช้ไดร์อะเป่าให้มันเกือบเกือบแห้งมันก็จะหมาดๆอะ
หมาดหมาดแล้วมึงก็ใส่เข้าไปชื้นๆแล้วมึงก็ไปเล่นของซีนพวกในน้ำกูก็เคยเล่นพวกแบบซีนจมน้ำซีนลงแบบแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับผู้หญิงอย่างเราอ่ะมันจะมีความยุ่งยากนิดนึงมันจะมีความ
ไปเล่นอีก กูก็เคย
hygienic เกี่ยวกับอวัยวะใช่ไหมทีนี้
อวัยวะ
มาเหรอ
อืม
มันก็จะมีเหมือนบาง week ที่เราเลือกไม่ได้อ้าวเป็นเมนก็แจ้งเขาพี่คะหนูประจำเดือนมาไม่ได้ค่ะพอดีเราดีลโลเอาไว้เราต้องถ่ายเราจำเป็นต้องถ่ายจริงๆน้องก็ใส่
อื ม
tampon ละกันมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่ใส่ไว้เพื่อไม่ให้มันไหลแต่มันเกี่ยวกับแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำเพราะว่าเรามึง
ถูกต้อง
มึงเอาเราน้ำดำแบบดำมะ
ลงไปใน
กูเคยเจอมากมากสุดมึงเป็น
คลองอ่ะมึง
คลองแบบคลองเจ้าพระยาแบบอย่างนั้นเลยเหรอแล้วแล้วมึงต้องลงไปทางทางที่อวัยวะเปิดอะ
ใช่กูเคยกูเคย กูเคยเจอมากกว่านี้คือมีปลาตายอยู่ใกล้ๆ
เพราะว่ามันเน่าจนตัด
แล้วกูก็ถามว่าจะให้หนูลงจริงเหรอคะแม้แต่ทีมงานผู้ชายยังเห็นแล้วแบบ
จะอ้วก
เชี่ยจะให้น้องลงจริงเหรอเนี่ย
แล้วมึงเคยต้องเอาหน้าจุ่มลงไปในน้ำเน่าๆพวกนั้นปะเพราะมึงต้องจมน้ำ
ถึงกับ
ถ้าถ่ายซีนจมน้ำจะเป็นสระว่ายน้ำเพราะว่ามันจะต้องเอากล้องลงไปถ่ายในน้ำและน้ำต้องใสไม่งั้นมันจะไม่เห็นหน้ามึง
สะ ลงไปให้เห็นหน้า
อ่า
ของของกูไม่ไม่เชิงว่าจมแต่เป็นกระเซ็นแบบหนัก
กูขอแล้วถ้าเกิดซีนหนังจักจักวงวงที่มึงต้องใส่แน่นๆหน้าแน่นๆหรือแต่งเป็นผีอ่ะ
อันนี้กูไม่เคยกูไม่เคยเล่นพีเรียดอีนี่เลย
กูเคย กูเคย
พีเรียดเป็นยังไง
ขึ้นไปบนเขาแล้วก็ใส่หัวหนักห้ากิโลกดจนปวดหัว
แล้วเวลาพักเอาออกไม่ได้นะ
ใช่เพราะว่ามันใส่ยากมากมึงคือมึงจะแบบไม่สามารถฉี่ได้
มันใส่ยากมาก
เออมึงฉี่ยังไงอะ
เพราะว่า มึงก็ต้องฉี่แค่รอบเดียวก็คือตอนเที่ยงหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเขาจะให้เข้าห้องน้ำอ่ะแค่รอบนั้นมึงก็ต้อง
แล้ว
control การจิบน้ำของตัวเอง
โอ้ยเฮียคนเราให้กินน้ำบอกให้ผิวสวยแล้วดาราบอกก็ต้องกินน้ำเยอะๆนะคะสร้างภาพเหรอมึงเคยรอกองแล้วแบบไม่มีแอร์ปะ
บ่อย การมีแอร์การมีแอร์นี่คือเป็นเรื่องที่แบบโอ้สวรรค์อย่างนี้เลยนะมึง
ไม่มีอยู่แล้ว สิ่งที่ทรมานที่สุดของละครคือหน้าร้อนที่มึงต้องไปถ่ายในที่ที่แบบทุ่งนาหรือที่ที่แบบ
ที่มันไม่มีร่มเลย
เออ
และไม่มีลมด้วยหรือแล้วมึงต้องใส่ชุดหนาวมาก
ชุดหนาวและชุดแน่นๆยีนรัดๆหน้าเต็มๆ
แล้วหน้า แล้วหน้าเต็มแล้วห้ามมีเหงื่อ
มึงเคยคุ้นคิดไหมว่าเรามาทำอะไรอยู่
กูเป็นบ่อยมาก
กูเป็นบ่อยกูเคยไปถ่ายในถ้ำถ้ำบาดาลอะ
อืม
ที่คนต้องมุดมุดเข้าไปในถ้ำเพื่อถ่าย
กูอันนี้ไม่เคย
Underworld อีกทีอะเข้าใจปะแล้วในเรื่องเสือกแอปว่าเป็นเมืองหนาว
อ๋อ
มึงขอโทษแต่งเต็มเหมือนไปญี่ปุ่นจริงๆเลกกิ้งแบบ Heattech คอเต่า โค้ทหมวก อยู่ในถ้ำราชบุรี อีเหี้ยหายใจไม่ออกมึงเข้าใจปะเพราะว่ากองอ่ะ
หายใจไม่ออก
มันจะมีทั้งการจัดไฟ ไฟจะแรงมาก ไฟที่เขาสาดเข้าหาเราจะ
ใช่
ใช่
ร้อน
ร้อนมาก
เออ
อบถ้ำมันก็จะเหมือนกับอากาศต่ำอยู่แล้ว
อืม
หายใจลำบากอากาศจะหนักๆหนืดๆชื้นๆเพราะเป็นถ้ำบาดาล
เออ
แล้วมึงใส่โค้ท fur เข้าไปในนั้นรู้เลยว่าต้องค่อยๆหายใจอ่ะ หายใจประหยัด
อืมหายใจประหยัด
ดาราห้ามป่วยห้ามตายจริงไหม
จริง
จริง
มึงเคยโดนหามออกจากกองไหม
กูไม่เชิงโดนหามออกจากกองแต่กูรับรู้ได้เลยว่าเราไม่สามารถเจ็บป่วยใดๆได้เพราะว่าการทำงานในกองถ่ายมันใช้คนประมาณร้อยกว่าคนน่ะ
เพราะ เออแล้วคนก็จะ
อืม
ดังนั้นคือสมมติถ้าเราไม่มาหนึ่งคนมันจะมีคนรอเราในฉากนั้นอีกเป็นห้าสิบหกสิบคนเพราะฉะนั้นคือยังไงก็ตามต่อให้มึงปวดหัวเป็นเหี้ยอะไรมึงก็จำเป็นจะต้องลากสังขารไป
รอ อืม เหตุการณ์ที่มึงเคยเจออะ
กูเคยป่วยจนเขายกกอง
เอาอีนี้
แล้วก็ทำให้เขาเสียหาย
เอาเอาที่มึงบอกว่าเห็นน้ำเกลือ
เพราะว่านั้นเข้าโรงพยาบาลอันนี้ไม่ได้โดนเอง แต่ว่าเป็นเป็นเรื่องที่เหมือนคนในวงการเขารู้กันว่า
เออ
มีนักแสดงอ่ะป่วยมากแบบเข้าโรงพยาบาลต่อสายน้ำเกลือแล้ว แต่พอดีว่ามันจำเป็นจริงๆละครมันจะออนแล้ว
ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแอดมินกอง นั่งรถตู้ไปหานักแสดงคนนั้นที่โรงพยาบาล แล้วก็ขอหมอถอดสายน้ำเกลือ ยืมตัวมาแป๊บนึง เดี๋ยวเอามาส่งคืนนะ ก็ลากไปถ่าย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  แล้วก็เอาแบบกลับมา
เอากลับมาคืน
แล้วก็เสียบใหม่
คืน แล้วก็เสียบสายน้ำเกลือเหมือนเดิม
เป็นปกติอันนี้เป็นปกติจริงๆของในวงการของเราดังนั้นการห้ามป่วยห้ามตายห้ามสายห้ามลาเป็นคำพูดที่จริงมากๆ
อันนี้เป็นปกติมากมาก ฮะ
ความเป็นคู่จิ้น
โอ้ย
ฉากจูบฉากรักที่คนเขาอินกันมากๆ
จะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้สวยงามแบบนั้นในการจูบกันปกติของมนุษย์อ่ะมันจะมี
ขอดันขึ้น
inner ใช่ป่ะแต่ของเราเวลาจูบอ่ะเราจะมีการมุมกล้องที่มุมนี้เราต้อง
ใช่
อืม
เห็นมุมนี้เขาต้องเห็นแม้แต่ฉากร้องไห้ฉากกอดทุกอย่างมันมันจะมีมุมอย่าง
เออ
และ
สมมติถ้ากูกอดยิบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่ะ ไม่ได้เพราะหน้าหน้ามันบังกัน
กูตายกูตายเวลากอดต้องเป็นกอดแบบ
คือต้องต้องต้องได้ทั้งคู่
จริงใช่กล้องแบบ
ไอ้ยังไม่ไม่สมมตินี่นี่คือกล้องแล้วกล้องต้องเห็นทั้งคู่อ่ะไอ้ปลายมา
อ่ะ
จริงๆ
เห็นปะ
เออเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีมุมและคนอยู่ในห้องเป็นยี่สิบคนจูบกันอยู่เนี่ยจริงๆมันไม่มีความรู้สึกสยิวกิ้วอะไรทั้งสิ้น
ดังนั้น ถูก มันไม่มีการ
แต่มันไม่มีทางเลย คือคนชอบมาถามว่าแบบฉากเลิฟซีนแบบไม่ต้องจูบเอาไปถึงขั้นแบบฉากแบบเซ็กส์อะมึงรู้สึกอะไรไหม
หรือว่า แบบมีอารมณ์ไหมไม่จะอ้วก
มีไหม ทางเพราะว่าแบบ
มึงเพราะเหตุผลอีกอย่างหนึ่งคือเวลาถ่ายฉากพวกนี้เปิดแอร์ไม่ได้เสียงแอร์เข้ามึงต้องปิดแอร์มึงต้องห่มผ้าห่มและมึงร้อนมากกูเคยถ่ายกับพี่ภูมิเหงื่อออกเยอะมากกูจับตัวไป เหงื่อ
แต่ในหน้าต้องทำยังไง
ในนั้นต้องแบบ
ฟินฟิน
แล้วเขาก็จะมี acting coach ที่ทำให้เหมือนแบบการรู้สึกมากๆอยู่ด้วยนะแต่จริงๆแล้วมึงไม่รู้สึกอะไรเลยจูบเป็นยังไงให้ดูเหมือนแบบ
มุมกล้องช่วย เอ
เหมือนจริงๆแบบมึงมีอารมณ์สุดๆแต่จริงๆแล้วอ๋อมันมีคนบอกมึงนะอายกขึ้นบิดมือมือเก่งหน่อย
อจริงๆนะ ใช่แล้วเขาผู้กำกับจะพากตลอดว่าเอามือขึ้นมาตรงอกหน่อยครับอ่าลูบลูบอกนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นทางภาพไงจะ
ใช่ใช่
ผู้ชายเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงให้ดูมีอารมณ์เขาก็
บอกอย่างนี้ เออเออ
อะไร
คือมัน เป็นเรื่องของวงการมายา
หรือบางทีมันแบบอยู่ใต้ผ้าห่มเว้ยแล้วมันก็แบบคนคุมโปงสองคนอยู่ใต้ผ้าห่มอะแล้วผู้กำกับก็มองมาขยับขยับยุกยิกยุกยิกมากกว่านี้ยุกยิกมากกว่า
แล้วมึงทำไง
กูก็ต้องขยับยุกยิกขยับยุกยิกยุกยิกไง
กูก็ตีตียุกยิก
ตอนนั้นกับใครอ่ะ
จำไม่ได้แล้วอะ
คนที่มึงต้องจูบครั้งแรกเลยในชีวิต
กูจำไม่ได้กูจำได้คนที่จูบครั้งสุดท้ายดีกว่า
จำไม่ได้แล้วอะ
ใคร
พี่ภูมิจูบยังดูดดื่มแต่ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมใดๆกูมึงมัน
อ๋อ
ของมึงจูบครั้งสุดท้ายคือใคร
เหนียวมากเลย
จูบครั้งสุดท้ายอ๋อ
ที่ไม่ใช่ผัวอะ
อุบา
รอเล่น
ทไม่ได้ไม่แต่เมื่อก่อนละครมันไม่จูบจริงเดี๋ยวนี้มันจูบจริงหมด
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มันจูบจริงแล้ว
ใครบ้างวะ
อะไรมึงจะลืมได้ขนาดนั้นอียิป
มึงมันมันไม่ได้โฟกัสเว้ยเพราะวันหนึ่งบางวันอะมันมีฉากที่มึงจูบเสร็จต่อไปฉาก
จริงๆมันเป็นแค่แบบ
ตอนตอนตอนเอ๊ะตอนเป็นอีบะ
ต่อไปมึงต้องร้องไห้อย่างนี้ก็มี
ตอนเป็นอีมะนาว
ไม่ไม่ไม่ได้จูบมะนาวไม่มีจูบ
อ๋อ
บทกูกับยิปอะจะไม่ใช่บทที่แบบเป็นพระเอกนางเอกที่จะต้องแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
อ่าใช่ก็จริงก็จริง
อ๋อ
มันมันแล้วแต่เรามันแล้วแต่ character มันแล้วแต่ตัวด้วยที่เล่นแต่คู่จิ้นอะมีจริงไหม
มี
มี
คู่จิ้นที่เขาไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆก็มีหรือเขาเกลียดกันก็
มี
ก็ม
มี
ก็มีบางทีอยู่ในกองด้วยกันเราก็จะเจอคนที่ประเภทแบบอย่างเราเป็นคน
ี
friendly ใช่ป่ะเราก็จะเจอคนที่เป็นคุยได้คุยไม่ได้เหมือนกัน
อืมเคยถ่ายละครกับใครแล้วไม่คุยกันตลอดเรื่องไหม
มีบ้าง เราไม่เคย
เราไม่เคยถึงขั้นไม่ถูกกันแต่ก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่ซิงค์อ่ะไม่สามารถจะเป็นเพื่อนกันได้อ่ะ
ไม่ไม่เออไม่ไม่จะเป็นเพื่อนกันได้ใช่มี
อ่าแต่
เออ
เหมือนกัน
ต้องแสดงแบบเพื่อนกันจังเลยในละครใช่ไหม
ก็ไม่เชิงแต่แค่ต้องร่วมงานกันคือการถ่ายละครอ่ะมันใช้เวลาประมาณ
ร่วมร่วม
หกถึงแปดเดือนเพราะฉะนั้นน่ะ
หกถึงแปดเดือน
อืม
คุณก็ต้องอยู่กับ
มึงก็ต้องอยู่อะ
กับคนเหล่านั้นน่ะไปประมาณแปดเดือนอ่ะ
แต่กูเคยเจอนักแสดงบางคนที่ในเรื่องจริงๆต้องเกลียดเราแต่ตัวจริงเขาไม่ได้เกลียดเรานะไม่รู้จักกันเลยแต่ตลอดทั้งเรื่องเขาไม่คุยกับกูเลยเป็นดารารุ่นใหญ่
กูรู้แล้วใคร
ไม่แต่เหตุผลที่เขาไม่คุยเพราะว่าเขาจะ
กูจำได้
เขาจะอินกับกูไม่ได้ถ้าเกิดว่าเขามาสนิท
ไอ้ปาย ไอ้ปายดูมาว่าแบบมึงมึงคือในเรื่องเขาต้องเกลียดกูแต่แบบกูงงมากเลยอะตอนเด็กกูก็แบบพี่คะกินข้าวไหมเขาไม่คุยกับกูเพราะเขาต้องเขาเป็นคนชอบการแสดงมากแล้วเขาต้องอิน
เขาไม่คุยกับกูเลย เขาไม่คุย อินต้องอิน
เพราะฉะนั้นตลอดเรื่องนี่ไม่คุยกันเลย
เขาไม่คุยกับกูไม่ได้เกลียดแต่ว่าตอนสุดท้ายพอเลี้ยงปิดกล้องเขาก็เอ๊ะคุยดีแต่กูก็งง <laughs> แต่ว่าแต่เขาอินไงเข้าใจป่ะ
เขา keep character
ทำไมดาราต้องบอกว่าไม่มีแฟน
เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดค่ะ
เรา
เรียกได้ว่ารู้ใจที่สุดค่ะ
เหตุผลของการที่จะไม่ให้บอกคืองี้สมมติว่ายิปเป็นนางเอกเราเป็นพระเอกใช่ปะทีนี้สมมติถ้ายิปมีแฟนแล้วยิปได้มาเล่นกับเราคนจะไม่อินในละครเท่ากับการที่เขาไม่มีใครแล้วพอเล่นแล้วเคมีเข้ากันอีกอย่างคือมันน่ารำคาญเวลาที่มีคนมาถามว่าโอ๊ยคบกันมากี่ปีแล้วเหรอคะโอ๊ยเมื่อไหร่จะแต่งถามอีกแล้วทั้งนั้นจริงๆแล้วเรายังไม่มี
อืม
plan รวมถึงคบมากี่ปีเพิ่งคบได้ไม่เท่าไหร่ก็เลิกก็หรอจริงๆเฮ้ยกูคบมาหลายปีแล้วเว้ย
ไม่แต่เราอ่ะเป็นคนเหมือนกับตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะตอนมีแฟนก็จะบอกตลอด
ว่ามี
ว่ามีแต่ทีเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะเวลาคบคนในวงการอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้มีแนวทางเดียวกับ
ใช่ว่ามี
เดียวกัน
เดียวกัน
เรา
หรือบางเขาก็โดนบริษัทเขาบังคับมาอีกทีว่าห้ามบอก
มีบริษัทบังคับจริงๆบอกก่อน
มีจริงๆเรื่องนี้มีจริงๆ
ไหนเล่าประสบการณ์ตรงสิ
มีจริง confirm
ประสบการณ์ตรงขอไม่เอ่ยชื่อก็คือเคยมีแฟนตอนแรกก็คบกันก็คือทำงานในวงการทั้งคู่อยู่มาวันหนึ่งผู้ชายก็ได้รับข้อเสนอจากบริษัทว่าถ้าเกิดว่า อยากจะแบบก้าวหน้ากว่านี้หรืออะไรกว่านี้
อืม
ให้มันเลิกกับมึงซะ
เลิกกับกูซะห้ามลงรูปกับเราห้ามโน่นห้ามนี่ก็คืออยากให้ดูเป็นโสดสุด
อัน โสด
และแล้วผู้ชายก็เลยเลือก
งาน
ๆงาน ไม่แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตอนนั้นกูก็รู้สึกว่าแบบตรงๆดี
อ่าอ่า
เออเออ
อะมันคือ
อ่าคู่จิ้นบางคนที่เขาลงรูปด้วยกันบางทีกูคิดว่าเขาเป็นแฟนกันจริงๆด้วยซ้ำอะ
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆมันหลายๆคนก็ไม่ใช่ในเขาก็มีแฟนของเขาแต่แฟนก็ต้องเข้าใจ
เอ อ อะ ดาราเนี่ยสร้างภาพจริงไหมกูชอบคำถามนี้นะเพราะว่าคน ดี เอ็ม มาถามว่าเราสร้างภาพกันไหมจริงๆแล้วมันคือบางทีมึงได้รับบทบทหนึ่งแล้วมันทำให้มึงดังพอดีหรือ character เนี้ยเราสังเกตได้แล้วว่าคนชอบอ่ะหรือกระทั่งเนะไม่ใช่แบบดาราดาราแต่เราก็ต้องสร้าง character ที่คนจำได้
ถูกต้อง
เนะผมสีหรือเนะอะไรมันคือสร้างภาพไหม
มันก็กึ่งกึ่งแต่ว่าบางครั้งอะเวลาเราเห็นใครสักคนหนึ่งใช่ป่ะคะแบบสมมติว่าอย่างเรานะเห็นคนใน
เนาะ อืม
ไอ จี คนหนึ่งอะการที่เราเห็นว่าเขาแต่งตัวโป๊ไม่ได้แปลว่าตัวจริงเขาอาจจะนิสัยไม่ดีก็ได้เข้าใจปะแต่มันเป็นการ
อืม
judge จากการที่คนเห็นภาพซึ่งอันเนี้ยปัญหาเนี้ยเราเคยเจอเหมือนกันว่าเออทำไมคนถึงคิดว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้ซึ่งบอกตรงว่าถ้าไม่มีช่อง YouTube คนก็จะไม่ได้เห็นตัวตนและนิสัยของเรา
ใช่หรือยิปซีก็ดูผู้หญิงผู้หญิงแต่จริงๆแล้วมันแมน
แต่ใช่แต่ในละครอ่ะมันมีหน้าตาอย่างเราเนี้ยมันไม่มีทางเป็นนางเอกได้อยู่แล้วดังนั้นคือจะมาให้กูวางตัวเป็นแบบแล้วคนแบบอย่างเงี้ยมันก็มันก็ยากมันก็ต้องมี
พี่แมน อ่า
character ที่เรา keep เอาไว้
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยว่าคนจะดังหรือว่าจะอยู่ในวงการอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องสวยอะไรเสมอไปแล้วแบบนางเอกต้องเป็น
ถูกต้อง
stereotype ที่แบบ
เราว่าเทรนด์เนี้ยมันเปลี่ยนไปตามตาม
ถูกต้อง
เออ
สมัยเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะนางเอกจะต้องหนึ่งเรียบร้อยมากสองแบบผมยาวแต่งหน้าอ่อนลุคหวานหวานแล้วก็ต้อง
เรียบร้อยมาก
อืม
เหมือนแบบ
ไม่สู้คนโอ้
ไม่สู้คนในชีวิตจริงที่เขาต้อง keep look อะกับในละครก็จะเป็นประมาณนั้นแต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่ามันเริ่มเหมือนแบบ
ถูกต้อง
มันดีขึ้น
เริ่มสังคมมันเริ่มค่อยค่อยๆเปิดมากขึ้นเริ่ม
เปิดรับได้
อืมใช่
ยอมรับว่าอ๋อเออมันแบบดารามันไม่จำเป็นต้อง
เพราะว่าในที่สุดมันคือนักแสดงอ่ะมันคืออาชี่พนะ
เออใช
มันคืออาชีพใช่
แล้วก็เราแค่ต้องหาความเป็นตัวตนของเราให้เจอมากกว่า
เราเจอคนพูดมาว่าแบบเป็นดาราทำไมทำตัวแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆคำว่าดารามันคือหนึ่งในอาชีพนะเว้ยเหมือนหมอก็คือเขาก็มีชีวิตของเขาเราก็มี
อืม
อืม
ชีวิตของเราเหมือนกันดังนั้นอย่าคิดว่าเราเป็นอะไรแล้วเราจำเป็นจะต้องทำอย่างที่ใครอยากให้เราเป็น
และเป็นดารารวยจริงไหม
เอม
ดาราได้ค่าละครเป็นตอนเงินละครเป็นเงินที่ได้น้อยที่สุดในบรรดาการทำงานของเราเพราะว่า
อืม ใช่ เราเคยได้เริ่มตอนนั้นแค่ตอนละห้าพันบาท
ต้องเราก็เคยผ่าน ห้าพัน บาทมาแล้วดังนั้นกว่าจะผ่านหนึ่งตอนซึ่งมี สามสิบ สี่สิบ ซีนมันคือการได้เงินที่ช้าในวงการบันเทิงที่ได้เงินเยอะสุดคือเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งไม่ได้เป็นได้ทุกคนบอก
อืม
ใช่ละครพวกเราสมมติถ่ายกันประมาณ
ก่อน
หกถึงแปด เดือนยังไม่ได้ได้เงินช่วงนั้นคือกินแกลบไปก่อน
ใช่ ถูกต้อง
อืม
จนกระทั่งละคร on air ถึงจะได้เงินมาก้อนหนึ่งจากนั้นก็ต้องพยายามบริหารเงินก้อนนั้นแต่ถ้าละครไม่ on ไม่ได้เงิน
ก็ไม่ได้ตังค์ทุกวันนี้มีเรื่องที่เราเล่นจบไปแล้วยังไม่ได้เงินก็มีชิ่งก็มี
มี
รวมถึงงานเดียวที่จะได้เงินเร็วที่สุดคือการไปถ่ายรายการซึ่งบางครั้งก็อาจจะมีเครดิตหนึ่งเดือนเช่นกันถามว่าเงินเราเยอะไหมไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ดาราเป็นคนของสาธารณะจริงหรือไม่
จริงสำหรับเรา อย่างหนึ่งของเราคือเราอยู่ในไฟอะสมมุติเราไม่ชอบยิปซีเนี่ยเราไปคอมเมนต์ปุ๊บทุกคนเห็นหมดเลยนะว่าเราคือปายสิตางไปคอมเมนต์ด่ายิปซีในขณะถ้าเราเป็นนางแดงอะไรเงี้ยเราไปคอมเมนต์ด่าคนอาจจะไม่ได้เข้ามาดูของเราเห็นปะ
อ่ะเข้าใจการที่เนมีเพื่อนดาราเยอะเนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเขาเห็นกันทุกคอมเมนต์เวลาโดนด่าหรืออะไรแล้วที่เวลาทุกคนสนุกปากกันด่าเล่นๆน่ะเขาเห็นน่ะแล้วเขาเสียใจอ่ะ
อืม เขาเห็น บางคอมเมนต์เรากลับไปร้องไห้แล้วสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวเลยคือ delete มันออกซะ
เราคิดไม่เหมือนปาย เรารู้สึกว่าเป็นดาราไม่ใช่คนของประชาชน สำหรับเราดาราคืออาชีพหนึ่งก็คือนักแสดงเลย เพียงแต่ว่าเราจะคิดเสมอว่าเราก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง
อืม
ที่แบบไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยอะก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปกินข้าวเดินตลาดได้เหมือนคนอื่น ถ้ามีใครมาคอมเมนต์อะไรเรา เรารู้สึกว่าเราไม่เคยคิดที่จะโต้ตอบอยู่แล้ว
อันนี้เป็นความคิดที่ดีเพราะยิปว่าบอกเรายิปสอนว่าแบบมึงก็ delete ไปดิมึงไม่เห็นต้องตอบเลย
อืม ก็ตอนนั้นคือที่เนะแสดงเราก็ไปเรียนเมืองนอกแล้วกลับมาช่วงที่เนะอยากอะยิปเคยบอกมาคำหนึ่งว่าเนะมึงเป็นของเนะอย่างเงี้ยดีแล้วแล้วซึ่งจริงๆตอนนี้คือยิปซีกับปายแบบไอ้ที่เนะมึงโคตรโชคดีเลย
อืม
จริงๆ แล้วอะคำว่าดารา มันมีอายุของมัน
อืม
อ่ะ
มันมี
อ่า
ถูกอันนี้จริง
เขาเรียกว่าอะไรอะ expiration date อะจะมีเหมือนแบบมันมีวันหมดอายุคือคุณจะเป็นได้ประมาณเท่านี้หรือเท่านี้
วันหมดอายุ
มันมีน้อยคนมากที่มันจะสามารถ
อืม
อยู่ได้ยาวๆ
อยู่แล้วก็ต่อไปอืม
ถูกต้องค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นหรือฟังเราไม่อยากเป็นลองคอมเมนต์มาเมากันนะ หรือถ้ามีเรื่องไหนอยากให้เล่าอีกก็บอกนะคะ เทปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องสยองขวัญให้ฟังค่ะ อยากเล่าอ่ะ อยากฟังเรื่องผี
เฮ้ยเคยเคยเจอในกอง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไว้อีพีหน้า
เราเคยเจอในกอง
บาย เป็นดาราสนุกไหม
ไม่
ยิปซีอยากเป็นดาราจังเลย เคยอยู่กลางเหวนี่ เคยยืนกลางเหวนี่
เออใช่ นี่ขนาดเป็นคนไม่กลัวความสูงนะไปยืนอยู่แบบริมขอบเหวของหน้าผาอะมึงแล้วกูก็รู้สึกว่าเหมือนแบบ
เออ
วิวปะ
อืมตกลงไปก็ก็ตายเนาะ
มันโทรมาหากูว่าเฮ้ยบางทีกูเคยรู้สึกว่าแบบกูไม่รู้กูมาทำอะไรอยู่อะ
แต่เขาไม่มี safety เลยเหรอวะ
เออ มันมี
เนะ
moment ว่าแบบเชี่ยกูมาทำอะไรตรงนี้วะ
กูเป็นกูเป็นบ่อยมาก
เหมือนกูถ่ายฉากแบบจมน้ำอ่ะ มันกูว่ายน้ำเก่งแต่เวลามึงต้องเล่นว่ามึงจมน้ำอ่ะ
เออ
มันไม่เหมือนกันเพราะมึงต้องสำลักในน้ำมึง
มึงมันทรมานมันทรมาน
แล้วมึงสารักจริงปะ
ต้องแบบลืมตาในน้ำ
กูไม่เคยเล่น
สำลัก
แล้วมึงใส่คอนแทคยังไง
ก็กูไม่ใส่คอนแทคค่ะมึง
และอีเคยใส่คอนแทคกับตาแม่งอักเสบหนักมากกูไม่รู้ว่า
ใช่ กูเคยตาอักเสบแล้วแบบ
มองไม่เห็นเลย
เป็นฝ้าเพราะว่าลงไปถ่ายใต้น้ำแล้วคลอรีนแรงเกินไป
เออมันบอกกู
อืมกูดีใจเลยที่กูเป็นเนะนักวาดรูปไปละบาย